ก็คือจุดตรงนี้เมืองใหญ่ เหมืองไม่ใช่เมือง <laughs> ไม่เป็นไร เราสามารถวาร์ปมาเลยได้ไง เสียวตกที่ผงเลยวะเสียวตกเหมือน part ที่แล้วเหมือนพวกเล่นกับของ killer อะ ป๊าบตกลงไปแบบดิจิตอลเห็นไหม แล้วยิ่งมองไม่เห็นด้วยนะ เราต้องต่อสะพานอย่างเงี้ย เพื่อเวลาแบบเราแบบจะไปฝั่งนู้น เห็นมีซอมบี้ลาวาอยู่ใกล้ๆนั่นเองนะคะ ดูตามแมปก็ได้นะ เนี่ยดูตามแมปก็ได้ปะวะ นี่คือเมืองใช่ไหมนี่คือบ้านเราโอเค ห่างกันลิบหลีเลย เดี๋ยวปรับอะไรบางอย่างอะ สว่างขึ้นไหม <laughs> สว่างขึ้นไหม ไม่ต้องให้ทุกคนมานั่งแบบอุ้ยเซ็งแบบอุ้ยพี่รถแม่งเจี้ย <laughs> ไม่ให้มองให้มันเห็นแบบชัดเจนอะไรเงี้ย เราทำเตาเผาไม่ได้ไปอย่างหนึ่ง ไม่มีไม้ ยากกว่ามึง สักวันเดี๋ยวก็ตกไปแน่เลยเนี่ย ต้องมีสักวันต้องเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่ได้ ห้ามร้อง ซอมบี้น่ารักเลย นนแร่ตรงนู้น ถ้าเราลงไปมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ ถ้าเราลงไปทางน้ำก็ได้ปะวะน้ำ เราลงไปทางน้ำเราฉลาดนะเนี่ยโง่ต่างหากแม่งเห็นตั้งนานก็ไม่ไอ โอ้แหลก อุตส่าห์นี่ของเล่นแบบไม่ใช้เน็ตแล้วนะเนี่ยแบบเล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะเล่นแบบเปิดเองอะไรเงี้ย ยังจะแหลกอีกนะ ลงไปเลยวู้ วู้งำ ซอมบี้จะไม่สามารถที่จะลงได้ถ้ามันไม่มีนั้น ถ้าไม่มีมันไม่มีทางลงมันก็คงไม่ลงไม่ได้นั่นเองนะครับ เราก็จะรอดตัวได้เย้เย้เย้ เหล็ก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  เราต้องเอาเหล็กกลับบ้าน เวลาลบก็ลบตามปกตินั่นเองนะฮะ ชุบ ข้างบนมีอีกไหม พูดถึงเมย์ไหน มีอยากเห็นโฆษณาแล้วแบบพูดอยากพูดอ่ะประมาณแบบใครแบบเห็นเมย์ไหนไฟแรงเฟอร์อยากดู ขอแม่ปุ๊บแม่บอกว่าอะไรรู้ป่ะไม่ว่าง เสร็จแล้ว ได้ยินเสียงอะไรก็ช่างนะไม่ต้องสนใจ นั่นไงเหล็ก บางคนก็แบบเฮ้ยพี่โรสเห็นเหล็กได้ไงว่าซูมมันจะลุก <laughs> ก็เลยจะหาเอาแบบมอดเขาเรียกว่าอะไรมอดแบบที่พี่ขวัญใช้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะมอด ที่เอาไว้หาแร่อ่ะกดแล้วมันหาแร่เจอแล้วแบบ มีเท่าไหนเท่าไหนอ่ะ โอเค ตรงนี้เป็นน้ำใช่ไหมเรากั้นไว้ดีกว่า กั้นไว้ เวลาน้ำไหลแล้วแบบเวลาเราขึ้นมันขึ้นไม่รอด เดี๋ยวค่อยไปอุดน้ำดีกว่าไหมรำคาญ ต้องมานั่งตามขึ้นอย่างเงี้ยโอ้ยแหลกเอ้ยไม่ใช่แหลก จริงเราปั๊มเลสโตนได้นะเนี่ย ชึบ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  เห็นเขาบอกกันว่าอะไรนะแบบถ้าสมมติว่าเรามาอุดลาวา เราต้องลอง อุ้ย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  อุดลาวาแล้วลองขุดลาวาที่นี่มัน นั้นดูเผื่อมันจะเจออะไรบางอย่าง ที่เราไม่คาดคิดก็ได้ เราต้องลองขึ้นอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเจออะไรเจออะไรเดี๋ยวตามเนี่ยดูนะฮะดูแผนที่ดีๆนะฮะเนี่ย เห็นไหมมันจะมีตรงนั้นอะมีอะไรอยู่ เราต้องขุดไปให้ได้ ถ้าเราขุดอย่างนี้มันจะเจอปะวะ มันบอกว่าอยู่ข้างล่างเหรอ มันอยู่กันไหนกันแน่วะ เราต้องแบบ เราว่าเราเริ่มแบบ กูเสียวว่าเจอลาวาแบบอยู่ข้างล่างแบบโอ้เดทเลย เอาตัดก่อน โอเคค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ก็ ลองตามแผนที่ดูมันบอกว่ามันมี skeleton อยู่แถวๆนี้นั่นเองนะคะ ก็ต้องการใยแมงมุมเหมือนกัน นะคะ โอเค เดี๋ยวอยากเจอพวก spawn มอนน่ะ มันจะมีของ ยึบลองขุดอย่างนี้ดีกว่า เผื่อเจออะไรบางจริงๆ อุ้ย อุ้ยตกใจแตก จริงๆด้วยมีแถวๆอะไรตรงอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค งั้นเราขอกลับตัวกลับบ้านดีกว่าเนาะ เอาไปของไปเก็บ วิธีกลับบ้านก็คือกด M นั่นเอง ถ้าใช้มอดเหมือนผมนะ ให้กด M นั่นเองนะคะผม แล้วก็ กลับบ้าน ชุมตะเดนกลับบ้านมาแล้วนะครับ แบบว่ายังไม่โหลดเต็มที่เลย โอเค ก็จะแหลก แหลกนิดนึง อ้าว ไหน ไอเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรป้ายอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ป้ายที่เราติดอะว่ามีของอะไรบ้าง แต่มันหายอ่ะ ไงงั้นนะ ช่างเถอะไม่เป็นไร ป้ายหายไม่เป็นไร เราได้มาเยอะแล้ว เราเผาเลยนะ นี่เราเอาเผาหมูไปด้วยดีกว่า หมูเราไม่ค่อยมีด้วย โอเคเห็น อันนี้ก็เก็บไว้ที่หินดีกว่า โอเค งั้นเราไปขอไปตัวกลับไปตัดไม้ดีกว่าเนาะ เอาไปตัดไม้ เอาไปตัดไม้ดีกว่า เฮ้ย กินเนื้ออะไรให้เสร็จๆ ลืมว่ามีข้าวอยู่นี่ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว กูเห็นไอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะ นั่น อยู่ด้านหลังเรานะครับผม เราลองดู เห็นตามจุ่มนี้ไหม นี่เนี่ยเห็นไหม หายไปแล้วนะครับ นี้เราก็ได้ครับอันนี้มา กินกินกิน ไอ้ขนมปังมันก็ช่วยดีเนาะ สมมติว่าเราแบบไม่มีเนื้ออะไรเงี้ย เราก็ตัด เราก็ทำปลูกผักอะไรเงี้ย แต่มันก็คงอีกยาวอะ เราคงยังไม่ไปพวก เรายังไม่เริ่มจะไปนั้นก่อนนะฮะ โอ้นี่ไง ขอใยนะลูกนะ ขอใยนะลูกนะ ไม่มีใยดอกให้วะ อยากเจอบ้าน NPC เร็วๆอะ เราลองเดินแบบ เอาลองเดินแบบสไตล์เราดีกว่าเนาะ โอ๊ยโอ๊ยอะไรวะอ๋อนี่เมืองที่เราลงไปตอนนั้น เจอแกะว่ะ ได้ยินเสียงแกะ แอะ หมูอุดอุดขอนะลูกนะ ปลาหมึกยังไม่มีค่าก่อนตอนนี้ปลาหมึกยังไม่มีค่าก่อน ยังไม่มีที่จะต้องใช้อะไร <laughs> โอ้ยซอมบี้เยอะเนาะตอนอยู่ข้างล่างเนี่ยพวก เราว่าสปาวมอนอยู่ข้างล่างแน่เลยพวกซอมบี้อยู่ข้างล่าง ช่างเหอะไม่เป็นไร เราไม่พร้อมที่จะไป ใช่ไหมลูก ใช่อูดเมื่อกี้ เราก็แบบจะกินเจสักหน่อยนู่นนี่นั่นใน Minecraft อะไรเงี้ย มันก็ต้องน่าจะมีมอดเจให้เนาะแบบ ไม่กินเนื้อหมูอะไรเงี้ยถุย